สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะฮะที่อยู่ในประเทศไทยอยู่ต่างประเทศนะครับ ผมอาจารย์เอตาทิพย์นะครับ วันนี้ก็มาได้มากราบนมัสการหลวงพ่อบุญธรรมฮะท่านเจ้าอาวาส วัดผาสามเงาใช่ไหมครับ
อ่าวัดป่าพระวัดป่าพระสำเงา
วัดป่าพระสามเงาวัดป่าพระสามเงานะครับ แล้วก็ ครับสวัสดีครับท่านเจ้าสัวฉัตรชัยนะครับแห่งเจ้าของรีสอร์ท ฉัตรชัยฮิลใช่ไหมครับครับ ทีนี้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสหลวงพ่อบุญธรรมเราเนี่ยนะฮะท่านก็ พูดพูดมาขอกราบกราบคารวะก็คือ ท่านเคยเป็นเพื่อนกัน เพื่อนกันสมัยเรียนใช่ไหมฮะกับเจ้าสัวฉัตรชัยใช่ไหมฮะ
อ่า
วัดเนี่ยนะฮะหลวงพ่อมาครองเป็นเจ้าอาวาสอยู่ประมาณปีอะไรฮะ
ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
ปีสองพันห้าร้อย
สี่สิบแปด
สี่สิบแปดใช่ไหมฮะและมีการบูรณะประมาณสองพันห้าร้อย
วันที่ห้า วันที่ยี่สิบ วันที่ยี่สิบห้าเมษายนยี่สิบห้า ตุลา ยี่สิบห้าตุเอ่อยี่สิบห้าตุลาปีสี่ปีสี่สามที่ไอ้สี่สี่ที่พัฒนานะ
อ๋อก็แสดงว่ามาพัฒนาก่อนที่จะมาเป็นท่านเจ้าวาดใช่ไหมฮะ
เริ่มพัฒนา อ่าเจ้าเมื่อก่อนเขามีเจ้าวัดเก่าอยู่พอดีท่านมรณะก็เลย
ครับ อ๋อก็เลยมาพัฒนาตั้งแต่แรกแล้ว
อ่า
แล้วก็ได้กำลังหลักก็คือเจ้าสัว
แก้ชัดแก้ชัดชัย
นะฮะ ฉัตรชัยท่านบูรณะทั้งวัดเลยใช่ไหมฮะ
อ่าเขาท่านอุปถัมภ์วัดนี้มาตลอด
ก็สิ่งที่ที่ที่เห็นนะฮะพ่อแม่พี่น้องนะฮะตรงนั้นนะฮะ เขาเรียกว่า
อ่าทำเงา
ผาสามเงานะฮะจะมีพระพุทธรูปสามองค์นะฮะ สมัยเจ้าแม่จามเทวีท่านเป็นผู้ สร้างขึ้นมานะครับแล้วก็ได้เจ้าสัวฉัตรชัยนะฮะมาบูรณะ
บูรณะขึ้น
สวยมากเลยนะฮะนั่นฮะพ่อแม่พี่น้องไปกราบนะฮะพันสี่ร้อยกว่าปีแล้วใช่ไหมฮะพันสี่ร้อยกว่าปีแล้วนะครับแล้วตรงนี้ อ่า เจ้าสัวครับขออนุญาตฮะบูรณะตรงไหนบ้างฮะจุด
ทั้งหมดเลยครับ
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยทั้งหมด
ทั้งหมดวัดเลย
ที่เห็นเป็นสีทองสีอะไรนี่ทั้งวัดเลยนะฮะ
อ่า
หมดเงินไปประมาณเท่าไหร่ครับ
น่าจะเฉพาะวัดนี้ก็ร้อยกว่าล้านอ่ะ
วัดนี้ก็ประมาณร้อยกว่าล้านนะฮะพ่อแม่พี่น้องนะครับแล้วก็วัดอื่นๆที่เจ้าสัวบูรณะนี่รวมประมาณกี่ประมาณกี่วัดฮะ
หลายเป็นสิบ
เป็นสิบวัดรวมเงินประมาณเท่าไหร่นะฮะ
สองร้อยกว่า
สองร้อยกว่าล้านเฉพาะวัดนี้ก็ร้อยกว่าล้านแล้วฮะนะครับก็ได้พระเดชพระคุณเจ้าวาดหลวงพ่อบุญธรรมท่านก็ดูแล พ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งหมดเลยแถวนี้นะครับ
ใช่ใช่
นะครับแล้ววันนี้ ช่วงนี้จะมีงานอะไรสำคัญสำคัญครับ
ไอ้ช่วงนี้ก็คงไม่มีงานอะไรประจำประจำ อันนี้มันงานงานบวชพระ
อันนี้งานบวชพระใช่ไหมฮะแล้วก็
อันนี้บวช
งานที่เจ้าสัวจะทำก็คือ
อ๋อวันที่สองอ่าใช่ เจ้าแม่จามเทวี
อันนี้คือเขาเรียกศาลาหรือโบสถ์ฮะ
อ่ามณฑปฮะอันนี้มณฑป
บนไอ้มนมนดบ
มณฑป
มณฑป
มณฑปเจ้าแม่จามเทวี
เออมนดบเจ้าแม่จามเทวี
เจ้าสัวได้สร้างจามะ
อ่า
เจ้าแม่จามเทวีมาแล้ว
ครับ
ยังไม่ได้สร้างจะรอ
ยังไม่ได้กำลังจะสร้างอ่ะ
จะรอ
จะรอวันที่สองกรกฎาคม
จะรอวันที่สองรอ
รอที่นี่ป่ะฮะ
รอที่นี่ที่นี่อ่ะ
นี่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 ร้านนู้นร้าน
ร้านร้านโน่นอ่ะร้านที่ไป
ตรงนี้มันมณฑปหลวงพ่อทันใจ
อันนี้ก็จะสร้างหลวงพ่อทันใจอีก
อันนี้มณฑป อันนี้วิหารหลวงพ่อทันใจ
วิหารหลวงพ่อทันใจ
แสดงว่าจะสร้างเจ้าแม่จามเทวีที่หนึ่ง
ตอนแรกตอนนี้เสร็จแล้ว
ท่านพ่อทันใจ
อันนี้อันนี้
พ่อทันใจเลย
อ่า
แล้วก็ สองที่ก็สามารถ ร่วมบุญได้ใช่ไหมฮะ
อ่าทุกที่ร่วมบุญได้เลยวันที่สองกรกฎาคมจะเริ่มทำพิธีหล่อ
ของกรกฎานี้พ่อแม่พี่น้อง จะรอ
หล่ออ่าหล่อทำพิธีหล่อที่ไหนวันในวันประมาณเวลาสี่โมงเย็น
ก็คือหล่อหลวงพ่อทันใจ
หลวงพ่อทันใจก็เจ้าแม่จามาทีวี
กับเจ้าแม่จามเทวีนะฮะ ก็หลวงพ่อครับขออนุญาตเบอร์ติดต่อสักทีได้ไหมฮะหลวงพ่อจำได้ไหมฮะเบอร์หลวงพ่อ
ได้
ครับเบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองศูนย์สี่
สองศูนย์สี่
หนึ่งหกห้าศูนย์
หนึ่งหกห้าศูนย์ ศูนย์แปดเจ็ด สองศูนย์สี่ หนึ่งหกห้าศูนย์ หลวงพ่อบุญธรรมท่านเจ้าอาวาสวัดป่า
พระสมเงา
พระสามเงานะฮะนะครับสำหรับวัดนี้คร่าวๆก็คือ เจ้าแม่จามเทวีใช่ไหมฮะท่าน
อ่า
ท่านก็ล่องเรือมาที่นี่แล้วก็มีเหตุให้เรือสะดุดนะฮะ
อ่า มีเหตุอ่ามีเหตุอายุเอ่อมีอาเพศขึ้นมา
เกิดอาเพศขึ้นมา แล้วก็ท่านก็อธิษฐานใช่ไหมฮะ
ก็อธิษฐานอ่า
ว่า
ว่าถ้ามีบุญญาธิการจะได้ครองเมืองอริภุญชัยขอให้
อ่ามองเมืองลำพูนใช่ไหม
อ่าขอให้เหตุอาเพศนั้นหายไป
ครับแล้วก็มี
แล้วก็มีพระ
ภาพปรากฏตรงนี้ฮะฝั่งนี้แหละฮะฝั่งที่เห็นนะฮะ ตรงหน้าผานะครับเป็นพระขึ้นมาสามเงาเลย
อ่า
นะครับแล้วท่านก็ได้ สร้างพระสมัยก่อนสามไว้สามองค์จริงๆใช่ไหมฮะ
อ่า อ่าใช่
แล้วก็แล้วก็มีพระธาตุอยู่เบื้องบนด้วย
พระธาตุเก่าเขาสมัยรุ่นแม่จามสร้าง
ครับ
ทีนี้มันชำรุดตามกาลเวลาพอดีได้แก่เท่าแก่ชาติไทยก็ได้บูรณะใหม่
ครับ ครับเจ้าสัวก็บูรณะข้างบนนะฮะเห็นไหมครับนะ อ่าพ่อแม่พี่น้องนะครับเป็นเจดีย์สีขาวใช่ไหมฮะเจ้าสัวครับแล้วก็มีฉัตรสีทองครอบ
อ่า
นะฮะแล้วก็มี พระสามเงาสีทองสวยเลยและบันดงบันไดนี่ก็ขึ้นสบายแล้วฮะเป็นปูนเรียบร้อยแล้วฮะ
อ่า บันไดขึ้นเลยเออเป็นปูนแล้ว
นะก็ได้รับความเมตตาจากเจ้าสัวใช่ไหมฮะแล้วก็หลวงพ่อก็
อ่า
ร่วมดูแลพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะฮะ
อ่า
ก็คู่บุญบารมีกันทั้งคู่เลยครับใช่ไหมฮะทีนี้ อันนี้นะครับที่เห็นนะฮะก็คือเจ้าแม่จามเทวีฮะ
อ่า
เดี๋ยวขออนุญาตน้องเจี๊ยบซูมไปหน่อยนะครับ เห็นไหมฮะ กษัตริย์ ที่ครองนครลำพูนกษัตริย์ไทยเลย
ทำไม กษัตริย์ไทย
วีระสตรีนะฮะ
วีรสตรี
เป็นกษัตริย์ไทยเลยนะครับ
ใช่ อ่า
อ่าเห็นไหมฮะสวยงามมาก แล้วก็ จะมี
เอ่อพระบรมธาตุ
โบสถ์เขาเรียกอะไรพระ
โบสถ์เอ่อพระวิหารแก้ว
วิหารแก้ว
อ่าวิหาร
สวยงามมาก
พระวิหารแก้วนันทิม
นะครับ แล้วก็เจ้าสัวจะสร้างศูนย์วิปัสสนาขึ้นมาประมาณกี่ไร่นะฮะที่ในนี้
อืม ประมาณที่ในในในประมาณ ไร่ก็สองงานว่างั้นแต่สองไร่ไม่ได้เพราะสองไร่มันจะไปติดสระ ถ้าไป
ประมาณประมาณไร่กว่าในวัด
อ่า
เพื่อจะให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนมานั่งวิปัสสนากรรมฐาน
วิปัสสนาครับ
โดยหลวงพ่อท่านจะสอนวิปัสสนา
มัน
อบรม
อย่างนี้นะโยมนะ
ลูกหลานกันนะครับ ครับ ทีนี้ก็ เมื่อบูรณะเสร็จปุ๊บใช่ไหมฮะ ตอนก่อนเนี่ยโบสถ์ชำรุดชำรุดหมดเลยนะฮะ ได้เจ้าสัวเนี่ยฮะมาทำใหม่หมดเลยเป็นปูนเป็นอะไรเนี่ยฮะ
อ่า สมัยนั้นมัน ที่บวชนั้นมันมีโบสถ์อยู่หลังเดียว
ครับ
แล้วโบสถ์มันชำรุด
ไม่มีเลย
ครับ
แล้วเขาสร้างไม่สำเร็จก็เลยมาบูรณะขึ้น
ครับ
แต่พระธาตุวิหารศาลากุฏินี่สร้างพ่อแก่จัดชัยสร้างไว้
ครับแต่เจ้าสัวสร้างหมดเลยเพราะเจ้าสัว ชอบทำบุญนะฮะแล้วก็เออผม ขออนุญาตฮะ ทำไมเจ้าสัวถึงชอบ ทำบุญแบบเกี่ยวกับอย่างเงี้ยมันมีความรู้สึกยังไงฮะเอาความรู้สึก
ความรู้สึก
ความรู้สึกจริงๆเลย
เราต้องตัวเองต้องการที่จะ เอ่อทนุบำรุงพระศาสนาให้ยืนยาว
โอ้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้ยืนยาวนะครับ
ครับ
แล้วก็
แล้วก็ให้คนเข้าวัด
ให้คนเข้าวัด
จะได้เป็นคนดีๆไง
และที่สร้างศูนย์วิปัสสนาเพื่ออะไรฮะเนี่ย
ให้คน ระลึก จะได้มีสติ
จะได้มีสติโอ้นี่ครับคือคำของท่านเจ้าสัวนะฮะท่านก็ถึงทำขึ้นมาแล้วก็ได้หลวงพ่อสอนกรรมฐานนะครับก็ลูกลูกหลานก็จะได้อยู่ในศีลในธรรมนะฮะ
อ่า
ก็จะได้จงรักภักดีกับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ใช่ไหมฮะ
ใช่
โอ้ครับโมทนาบุญด้วยนะครับพ่อครับแล้วก็มีอะไรจะแนะนำไหมครับท่านเจ้าสัวที่เนี่ย
เอ่อเข้าไปดูหลวงพ่อ อิสระไหม
อ๋องั้นเดี๋ยวขออนุญาต เป็นตัดเป็นช็อตๆไปนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูพระพุทธชินราชก่อนนะครับโอเคนะครับขออนุญาตครับพ่อแม่พี่น้องครับ ครับพ่อแม่พี่น้องเรามาอยู่ที่จุด วิหารแก้วนะฮะก่อนจะเข้าไปวิหารแก้วนะครับนะฮะเราจะมีต้นโพครับท่านท่านเจ้าวาดครับต้นโพประวัติความเป็นมาไงครับ
ใช่ใช่ใช่
ฮะเจ้าสัวกับเจ้าวาดช่วยบอกหน่อยครับ
ให้ให้ให้เจ้าเจ้าว่าอธิบายเลย วันก่อนรุ่นหลัง
ที่ ต้นต้นโพต้นนี้นะ
ครับ
ที่จริงอะ เจ้าคุณพระป่านิกร วัด พระธาตุแก่งสร้อยเจ้าวัดพระธาตุแก่งสร้อยท่าน ได้เอามาทำพิธี เบิกเนตรพระประธานในวิหาร
เจ้าคุณนิกรนี่ท่านที่เจ้าสัวว่าเป็นช่วยพระ
เออ
ใช่ใช่
สังฆราช
อ๋อไม่ใช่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 คนละ
เจริญสุวัฒโนป่ะฮะ
อืมไม่ใช่
องค์คนละองค์คนละองค์
คนละองค์ใช่ไหมฮะ
อ่านี่ท่านท่านเป็นเจ้าวัดพระพุทธบาทห้วยต้ม
แต่ที่นี้ที่ที่ลำพูน
อ๋อ
ลำพูน ท่านท่านเอา
วัดพระพุทธบาทห้วยต้มลำพูน
อ่าท่านท่านได้มา ท่านได้เอามาเบิกเนตรพระประธานในวิหาร
อ๋อ
ก็
มาปลูก
แล้วก็เลยเอามาปลูกกับ ลุงทัดไทย
อ๋อ
ไว้เป็นอนุรักษ์ไว้ให้คนรุ่นหลังไว้ดูว่า
ปลูกสองคนนะเจ้าอาวาสกับผมปลูกสองคน
อ๋อเอามาตั้งแต่องค์เล็กๆขนาดไหนฮะ
เนี่ยทุก
นิดเดียวนิดเดียว
แค่นี้นะเนี่ยแค่นี้
นิ้วก้อย โอ้แล้วเจริญเติบโตขนาดนี้นะครับ
อ่า
โอ้โหบารมีเจ้าสัวกับหลวงพ่อเนี่ยนะครับเนี่ยฮะ มีต้นเดียวนะฮะ
ต้นเดียวปลูกต้นเดียว
เอามาจากวัดอะไรฮะ
วัดพุทธบาทห้วยตุ้ม
พระพุทธบาทห้วยต้มโอ้ แถวแถวภาคเหนือ
ลำพูนอ่าลำพูน
อ่าภาคเหนือภาคเหนือ
เมืองหริภุญชัย
โอ้ใช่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  สวยงามมากครับงั้นขออนุญาตเข้าไปชมวิหารแก้วหน่อยนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ สังเกตนะฮะ ก็จะมี ข้างบนเลยฮะ วิหารแก้ว นันพิมพ์ คุณศักดิ์ชัยคำไคพร้อมครอบครัวสร้างถวายวัดป่าพระสามเงานะฮะอันนี้ผมจะเห็น ทั้งรอบวัดเลยก็คือเจ้าสัวบูรณะหมดเลยใช่ไหมฮะผมถามหน่อยฮะ วิหารแก้วนันพิมพ์คืออะไรฮะ
อ๋อนันคุณพ่อชื่อนันแม่ชื่อพิมพ์
คุณพ่อชื่อนันคุณแม่ชื่อพิมพ์ใช่ไหมฮะแล้วก็เจ้าสัวศักดิ์ชัยนามสกุลคำไค
อ่าคำ
นะครับแล้วก็พระธรรมคำเปียงก็คือหลวงพ่อ
อ่า
หลวงพ่อบุญธรรมใช่ไหมครับโอเคครับขออนุญาตเข้าไปข้างในครับ
อ่า
ครับ ครับพ่อแม่พี่น้องครับวิหารแก้ว อันนี้ก็จะเป็น เหมือนแก้วเลยฮะใช่ไหมฮะสวยฮะแก้วข้างบนนะฮะแก้วข้างๆนะฮะสวยงามมากแล้วก็มีพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ เพื่อมากราบนะ สักการะขอพรนะครับแล้วก็ พระพุทธชินราชนะครับ หลวงพ่อโสธร หลวงพ่อ
วัดอะไร
วัดไร่ขิง พระสามพี่น้องลอยน้ำกันมาตามประวัติใช่ไหมฮะหลวงพ่อครับก็มาประดิษฐานที่วิหารแก้ว
อ่า
นะครับ แล้วก็ มีคาถาด้วยครับพ่อแม่พี่น้องขออนุญาต น้องเจ จันอ้อซูมหน่อยนะครับ คาถาบูชาพระชินพระพุทธชินราชนะครับ
นั่นแหละ
นะครับ
อ๋อ
โอ้มีสามคาถาด้วยหลวงพ่อครับผมเพิ่งเห็นนี่หลวงพ่อวัดไร่ขิงอีกอันหนึ่ง
อ่า
นี่ อีกอันหลวงพ่อโสธรครับ นี่ อันนี้ อันนี้ก็
ทำพิธีรอในวัดนี่แหละพระสามองค์นี่นะ
โอ้หล่อในวัดนะครับ
รอในวัดนี่แหละนะ
ทำพิธีหล่อในวัดครับพ่อแม่พี่น้องและนิมนต์หลวงพ่อ หลวงพ่อปู่คนเดียวนะ
นะมี ครูบาสายเจ้าคณะจังหวัด
มีเจ้าคณะจังหวัดมาด้วยครับ
อ่าอ่าแล้ว
ครูบาสาย
หลวงปู่คองวัดท่าบกเป็น
อ๋อ
ลำปาง แล้ว หลวง
ก็คือพระเกจิอาจารย์ว่างั้นเถอะครับ
อ่าเกจิอาจารย์เยอะมีหลวงพ่อสุพจน์
โอ้ครับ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 
นครสวรรค์ หลวงพ่อสนอง
ครับ
วัด แพร่
โอ้
นะก็
พ่อแม่พี่น้องอย่าลืมมาที่วัด
แล้วก็
ป่าพระสามเงาอย่าลืมมาไหว้ ที่โบสถ์ใหญ่ใช่ไหมฮะก็มีพระเชียงแสนสิงห์หนึ่งกับ อันนี้วิหารแก้วหลวงพ่อโสธรหลวงพ่อ
วัด
พระพุทธชินราชหลวงพ่อวัดไร่ขิง
อ่า
นะฮะแล้วมาท่องคาถาท่านเป็นสิริมงคลนะฮะแล้วก็อย่าลืมมาปิดทองฝังลูกนิมิตนะฮะและอย่าลืมมางาน
วันที่สอง
วันที่สองนะฮะวันที่สองนะฮะอย่าลืมนะฮะ งาน หล่อหลวงพ่อทันใจหล่อเจ้าแม่จามเทวีนะครับ
ไปครับในวันเกิดเจ็ดวัน
ครับ โมทนาด้วยครับครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปสู่วิปัสสนากรรมฐานมีไหมครับหลวงพ่อครับสวครับขออนุญาตนะครับ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ อันนี้ก็เราก็ยังอยู่วัด
อ่าพระสามเงา
ป่าพระสามเงาเหมือนเดิมนะครับ กับ ท่านเจ้าวาดหลวงพ่อบุญธรรมกับเจ้าสัวชัดชัยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ ปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับหลวงพ่อครับเจ้าสัวครับ เราสร้างไว้ทั้งหมดแปดแท่นตรงข้างนอก
ก็เอ่อเก้าทั้ง
แล้วก็ข้างในอีกแท่นหนึ่ง
เก้า ทั้งพระประธาน
เป็นเก้าเก้าแท่น แล้วจะปิดทองฝังลูกนิมิตวันที่เท่าไหร่ครับ
อ๋อยังไม่ไม่ระบุวันเลย
ยังยังยังไม่ได้ระบุวัน
อ๋อ พ่อแม่พี่น้องสามารถร่วมบุญนะฮะ อานิสงส์การปิดทองฝังลูกนิมิตจะทำให้เรามีเสน่ห์เมตตามีคนรักคนหลงนะฮะก็โทรมาได้ที่เบอร์ของหลวงพ่อบุญธรรมเลยครับ ขออนุญาตเบอร์อะไรครับหลวงพ่อ
ศูนย์แปดเจ็ด สองศูนย์สี่หนึ่งหกห้าศูนย์
ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ห้า ศูนย์ใช่ไหมครับ ครับแล้วก็นี่คือโบสถ์เก่าครับเจ้าสัวกับหลวงพ่อใช่ไหมฮะ
จ้าโบสถ์เก่าได้บูรณะใหม่พอดี
ครับ ลองแง้มเข้าไปดูสักหน่อยได้ไหมครับอ๋อครับเชิญครับเชิญครับหลวงพ่อครับเชิญครับ นี่เจ้าสัวก็บูรณะใหม่เลยใช่ไหมครับตอนก่อนเป็นอะไรฮะตอนก่อนเป็นอะไรฮะเนื้อเนื้อเป็นอะไรฮะเป็นไม้หรือเป็นอะไรฮะ
มันไม่มีอะไรเลย
บูรณะตั้งแต่จาก เป็นป่าเลยใช่ไหมฮะแล้วพื้นที่นี้ทั้งหมดกี่ไร่ฮะสิบเอ็ดไร่กว่าสิบเอ็ดไร่กว่าเจ้าสัวบูรณะหมดเลยอ๋อครับครับเชิญเลยครับ พระประธานก็เป็นพระ เชียงแสนสิงห์หนึ่ง
ยังแจก
นะฮะเชียงแสนสิงห์หนึ่งนะฮะ
ใช่ใช่
สวยงามมากนะครับพ่อแม่พี่น้องมากราบไหว้เลยนะครับพระประธานของวัด นะครับเชียงแสนสิงห์หนึ่งนะครับ นี่ อ่านะฮะที่นี่จะปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับเอ๊ะอีกแท่นหนึ่งไปไหนฮะอันที่เก้า
ตรงนั้นนะตรงที่ดอกอยู่นั่นพอดีอ่ะ
เดี๋ยว
เนี่ยลูกลูกเอกอยู่ตรงนี้
อ๋อ
ได้รับ จะอยู่ล่าง
อันนี้ก็จะปิดอีกหนึ่งลูกครับเจ้าสัวครับ
อันนี้เป็นลูกเอก
ลูกเอกเลยเป็นเก้าลูกพอดีเก้าหน้าพอดีครับ
เอาตรงนี้มันจะเป็นลูกประธานนะ
อ๋อครับ
ตัวแทนของพระพุทธเจ้า
ครับอย่าลืมนะฮะร่วมบุญกันนะครับปิดทองฝังลูกนิมิตนะฮะโทรมาที่ท่านเจ้าอาวาสนะครับหลวงพ่อบุญธรรมนะครับ เก้าลูกเก้าลูกจะได้ก้าวหน้าร่ำรวยนะครับ วันนี้มีงานบวชนะมีงานบวช มีงานบวชนะ
เออนี่ลูกลูกเอกนี่แหละที่ได้ลูก
กำลัง มีงานบวชนะฮะ
นะที่ลูกนี้เรา ลูกไปเนี่ยเป็นการแม่เขาเขาเด็ก เดินออกทางห้าง อ๋อเขาลูกลูกลูก
นะครับเอาเบาด้วยที่ว่าเบาคนเกิดเบาหลายที่คนทำกัน
เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวช็อตหน้าผมจะพาไปชมวิหารแก้วครับ
แต่ก็จะทำ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่านนะครับ จุดนี้ที่จะพาพ่อแม่พี่น้องมาดูนะครับหลวงพ่อครับหลวงพ่อเจ้าวาดกับเจ้าสัวครับที่นี่จะสร้างศูนย์วิปัสสนากรรมฐาน
ใช่
ในเนื้อที่นี้ทั้งหมดเลยนะฮะคงคงจะไล่กว่าๆแล้วมั้งครับ
ไร่กว่า อ่าประมาณร้อยกว่า
แล้วก็ห้องนี้ก็ห้องอะไรครับเนี่ย
อันนั้นกุฏิกุฏิพระ
เกือบสองไร่นะ เกือบสองไร่
กุฏิที่
อันนี้กุฏิ
เจ้าสัวสร้างไว้
อ่าที่พักสงฆ์
อันนี้เล็กๆห้าอันก่อน
อ่า
และห้องน้ำก็สร้างไว้ยี่สิบแปดห้อง
ยี่สิบแปดห้อง
โอ้เพียงพอเลยครับเพียงพอเลยครับ
แล้วนั้นศูนย์ศูนย์ธรรมสังเวชที่ไว้ศพ
อันนี้เอาไว้ทำไมฮะ
อันนั้นศาลาไว้สวดศพเวลา
เอ่อสลาศพ
สวดศพ
เวลาศพเข้ามา
เมนอยู่ทางนู้นใช่ไหมฮะอ๋อโห
มีหมดครบหมดครบหมด
บรรยากาศดีมากครับธรรมชาติเลยครับ สวยงามมากครับ แล้วก็ตรงเนี้ยจะได้ พ่อแม่พี่น้องประชาชนจะมาทำอะไรได้ไหมครับมานั่งสมาธิ
นั่งสมาธิวิปัสสนากรรมฐาน
เราจะติดแอร์ทั้งหลังเลยใช่ไหมฮะ
ครับ สี่ห้าหลัง
โอ้งบประมาณคาดว่าเท่าไหร่ฮะน่ะ
หลายล้าน
หลายล้านเลยโอ้คงจะคงจะทำให้วัดนี้นี่ก็ เจริญทั้งวัดเลยเนี่ยทุกหลังทุกหลังเนี่ยเจ้าสัวมาใช่ไหมหลวงพ่อก็ โอ้โหก็ดีได้ได้ได้หลวงพ่อก็วันนี้หลวงพ่อก็เหนื่อยเลยครับ
แต่ว่าตัวนี้สบายแล้วไม่ค่อยได้ทำ <laughs> อ่า
เพราะว่า เมื่อวาน เมื่อวานไปบวชใช่ไหม ที่วันนี้จะหนักหน่อย
อ่า
หลวงพ่อต้องสวดอะไรตั้งแต่เช้าแล้วครับเนี่ย ทำพิธีตั้งแต่เช้าใช่ไหม
เอาพิธีนี่จะเริ่มตั้งแต่ มันก็คงห้าโมงขึ้น ประมาณ
ที่ที่วันนี้ใช่ไหมฮะ
เอาวันนี้นะห้าโมงเริ่มแล้ว
ห้าโมงเริ่ม
อ๋อเดี๋ยวหลวงพ่อต้องไปเทศอีกใช่ไหม
อันนี้ไม่ได้เทศที่มงพระอื่นมาเทศแทน
อ๋อครับอืมเพราะว่าวัดนี้ก็จะมีอยู่กันสององค์
เพราะว่า สองลูก
หลวงพ่อเจ้าวาดองค์หนึ่งแล้วก็มีหลวง
ลูกลูกวัดองค์หนึ่ง
ลูกวัดองค์หนึ่งนะฮะ อ๋อครับครับครับ ก็เที่ยวชมได้แล้วขออนุญาตบอกเบอร์ทีได้ไหมครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองศูนย์สี่
สองศูนย์สี่
หนึ่งหกห้าศูนย์
หนึ่งหกห้าศูนย์อย่าลืมนะครับเบอร์เจ้าวาดนะครับร่วมทำบุญได้เลยกันนะครับ นะครับขออีกทีนะครับศูนย์แปดเจ็ด สองศูนย์สี่ หนึ่งหกห้าศูนย์นะครับแล้วเจ้าสัวครับ
ครับ
เผื่อมีคนอยากจะร่วมบุญมาทางสายเจ้าสัวบ้างขออนุญาตสายเจ้าสัว
เอาให้ให้ให้นนท์ฮะ เอาผมให้ให้อาจารย์เบอร์เดียวเลย
ให้อาจารย์เบอร์เดียวเลยโอเคครับโอเคครับ ขอบพระคุณครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้ก็นำชมวัดป่าพระสามเงานะฮะวัดที่เจ้าแม่จามจิตเทวีนะครับอธิษฐานจิตไว้นะฮะก็จะมีพระบรมสารีริกธาตุเจ้าแม่จามเทวีนะครับแล้วก็มีพระ
เออมี เออ
พุทธรูปสามเงาสร้างเป็นพระนะฮะได้รับการบูรณะจากภายหลังก็จากหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสนะครับหลวงพ่อบุญธรรมและก็เจ้าสัวฉัตรชัยนะฮะบูรณะจนสง่างามมาจนถึงทุกวันนี้เลยนะครับวันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทั่วโลกนะฮะอย่าลืมมาทำบุญวันนี้กันนะครับสวัสดีครับ